ลองนึกภาพดูสิครับ Siri ของ Apple ที่ควรจะเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะระดับโลกแต่กลับติดปัญหาประสิทธิภาพหนักหน่วง นี่คือหัวใจของข่าวลือที่น่าสนใจ และน่าห่วงจากภายในบริษัท Apple ซึ่งอาจส่งผลต่อความสามารถในการแข่งขันของพวกเขาในโลกเทคโนโลยีที่หมุนไปด้วย AI อย่างรวดเร็วล่าสุดมีรายงานจากแหล่งข่าว ภายในว่าการพัฒนา Siri AI รุ่นใหม่กำลังเผชิญกับอุปสรรคด้านประสิทธิภาพที่ต่อเนื่อง ซึ่งอาจทำให้แผนการยกเครื่องผู้ช่วยอัจฉริยะตัวนี้ชะลอตัวลงอย่างมาก แต่ก่อนจะลงรายละเอียดมาดูกันก่อนว่าปัญหานี้เกิดขึ้นในบริบทไหนบ้าง ความสำเร็จของ Apple ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี https://nobustech.com/web/topics/apple/page/14 มักขึ้นอยู่กับการนำนวัตกรรม AI มาปรับใช้ได้อย่างแท้จริง และทัดเทียมกับคู่แข่งแต่ข่าวลือครั้งนี้บอกไว้ว่าทีมพัฒนา Siri AI ใหม่กำลังประสบปัญหาใหญ่โตเกี่ยวกับประสิทธิภาพการทำงาน ซึ่งอาจทำให้เราเห็น Siri ฉบับที่ถูกยกเครื่องอย่างเต็มตัวช้าออกไปกว่านี้ จากรายงานของบรรดานักข่าววงใน Apple เองวิศวกรหลายคนกำลังแสดงความวิตกกังวลต่อความสามารถของผู้ช่วยอัจฉริยะเวอร์ชันล่าสุดนี้ดูเหมือนว่าความหวังที่จะได้ Siri ที่ ทำงานได้อย่างสมบูรณ์และน่าเชื่อถืออาจต้องเผชิญกับอุปสรรคที่น่าปวดหัวจริงๆ Mark Gurman เผยเบื้องหลัง Siri ที่ยังไม่เข้าที่ Mark Gurman ผู้สื่อข่าวสาย Apple จากบลูมเบิร์กที่ขึ้นชื่อเรื่องความถูกต้องแม่นยำ ได้แบ่งปันข้อมูลล่าสุด ผ่านทวิตเตอร์โดยระบุว่าบางวิศวกรที่ได้ทดสอบ iOS 26.4 ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการเวอร์ชันที่จะมาพร้อมกับ Siri รุ่นใหม่กำลังแสดงความกังวลเกี่ยวกับประสิทธิภาพของมันแม้ว่าเขาจะไม่ได้ระบุปัญหาเฉพาะเจาะจงแต่รายงานก่อนหน้านี้ในเดือนสิงหาคมก็เคยบอกว่าทีมงานของ Apple พบอุปสรรคในการทำให้ Siri ทำงานได้อย่างราบรื่นในแอปพลิเคชันต่างๆ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนและสำคัญ เช่น การดำเนินธุรกรรมทางการเงินในธนาคารซึ่งต้องใช้ความแม่นยำสูงสุด เพราะความผิดพลาดเล็กน้อยอาจนำไปสู่วิกฤตใหญ่โตได้เลยเช่น การโอนเงินผิดบัญชีหรือการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวโดยไม่ตั้งใจ เรายังห่างจากช่วงเปิดตัวอีกหลายเดือนแต่มีคนบางส่วนที่ทดสอบ iOS 26.4 ระบบปฏิบัติการที่จะรวม Siri ใหม่ เข้าไปกำลังวิตกเรื่องประสิทธิภาพของผู้ช่วยเสียงนี้ https://t.co/vxcaj (Mark Gurman Mark Gurman 19 ตุลาคม 2025 https://twitter.com/markgurman/status/197990205148123977 4 ? ref_rc เท่ากับ tw 10% 5 f ฟีเจอร์ที่น่าตื่นเต้นใน Siri ยุคใหม่ สำหรับ iOS 26.4 ที่มีกำหนดเปิดตัวในฤดูใบไม้ผลิปี 2026 Apple วางแผนที่จะเพิ่มความสามารถใหม่ๆ ให้กับ Siri ที่จะทำให้ชีวิตของผู้ใช้สะดวกสบายขึ้นอีกขั้นนี่คือส่วนที่น่าสนใจ และเป็นแรงบันดาลใจแต่ก็มาพร้อมกับคำถามว่า Siri จะทำได้ดีแค่ไหนในโลกจริงลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันครับ การทำงานภายในแอป In-App Actions Siri จะเข้าใจและทำตามคำสั่งเสียงที่ซับซ้อนภายในแอปที่รองรับ เช่น คุณอาจสั่งให้ Siri เพิ่มสินค้าลงในรายการซื้อของผ่านแอปช้อปปิ้งหรือส่งข้อความถึงเพื่อนผ่านแอปแชทอย่าง iMessage หรือแม้แต่เล่นเพลงโปรดจากแอปสตรีมมิ่งอย่าง Spotify โดยไม่ต้องแตะหน้าจอ ซึ่งช่วยให้การใช้ชีวิตประจำวันรวดเร็วยิ่งขึ้น โดยเฉพาะคนที่ขับรถหรือทำหลายอย่างพร้อมกัน การรับรู้บริบทส่วนตัว Personal Context Awareness Siri จะใช้ข้อมูลส่วนตัวของคุณอย่างฉลาด เพื่อให้บริการที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น เช่นการค้นหาพอดแคสต์ที่เพื่อนของคุณเคยพูดถึงในแอป Messages จากบทสนทนาเก่าๆ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า Siri จะเรียนรู้พฤติกรรมของคุณอย่างไร้รอยต่อแต่พอคิดดูแล้ว มันอาจทำให้บางคนกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวเพราะข้อมูลเหล่านี้จะถูกใช้อย่างไรและ ใครจะเข้าถึงได้บ้าง นี่คือฟีเจอร์ที่หลายคนรอคอยแต่ก็เป็นจุดที่อาจเผยให้เห็นว่าปัญหาประสิทธิภาพ จะส่งผลต่อการใช้งานจริงแค่ไหน และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป ถ้า Siri ทำงานได้ไม่ดีพอตอนนี้เราอาจต้องรออีกนานกว่าจะได้เห็นมันในชีวิตประจำวันอย่างเต็มรูปแบบ วิกฤต AI ของ Apple เกี่ยวข้องกับการลาออกของผู้บริหารคนสำคัญหรือเปล่า รายงานล่าสุดนี้อาจช่วยอธิบายการลาออกอย่างกระทันหันของเคยางผู้บริหารระดับสูงที่เพิ่งถูกแต่งตั้ง ให้เป็นหัวหน้าทีม Research Knowledge and Information OKI ได้ไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่จะตัดสินใจย้ายไปร่วมงานกับ Meta Platforms Inc. เช่นเดียวกันกับบริษัทเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่กำลังแข่งขันกันในสนาม AI ซึ่งอาจสะท้อนถึงความเครียดในทีมพัฒนาของ Apple ทีม NOKI มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาให้ Siri สามารถดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ มาตอบคำถามผู้ใช้ได้โดยตรง ซึ่งเป็นความสามารถพื้นฐานที่โมเดลภาษาขนาดใหญ่ LLMs ของคู่แข่งอย. ห้าง OpenAI ทำได้เป็นปกติไปแล้ว และสำหรับผู้เริ่มต้นที่ยังใหม่กับ AI ครับ LLMs ก็คือระบบอัจฉริยะที่เรียนรู้จากข้อมูลมหาศาลเพื่อสร้างคำตอบที่เหมือนมนุษย์ เช่นชื่อฮิตอย่าง ChatGPT ที่ตอบคำถามได้อย่างลื่นไหล จากสถาปัตยกรรม V1 สู่ V2 ปัญหาที่ดูเหมือนจะยังไม่จบสิ้น ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเครก เฟเดรีรองประธานอาวุโส ฝ่ายวิศวกรรมซอฟต์แวร์ของ Apple เคยยอมรับว่าสถาปัตยกรรมเดิมของ Siri V1 คืออุปสรรคใหญ่ที่ทำให้คุณภาพไม่ตรงตามที่ลูกค้าคาดหวังเขาบอกว่า เราพบว่าข้อจำกัดของสถาปัตยกรรม V1 ไม่สามารถนำเราไปสู่ระดับคุณภาพที่ลูกค้าต้องการได้ ถ้าเราบังคับเปิดตัวมันออกไปมันจะไม่ตรงกับมาตรฐานของ Apple และเราจำเป็นต้องเปลี่ยนไปใช้สถาปัตยกรรม V2 แต่จากรายงานของเกอร์มันในครั้งนี้แม้สถาปัตยกรรม V2 ที่ถูกมองว่าเป็นทางออกใหม่ ก็ยังคงเผชิญกับปัญหาในช่วงเริ่มต้น เช่นเดียวกันซึ่งเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ของ Apple ในสนามรบ AI ที่กำลังร้อนระอุ แต่ตรงนี้แหละที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและน่ากังขา บางคนอาจมองว่าปัญหานี้เป็นแค่ช่วงปรับตัวธรรมดา แต่ถ้าถามผมมันอาจสะท้อนถึงความล้มเหลวในการวางแผน AI ของ Apple ที่ช้ากว่าคู่แข่งอย่าง Google หรือ Amazon ซึ่งเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ๆ ได้เร็วกว่าคุณคิดว่าปัญหานี้เป็นแค่อุปสรรคชั่วคราว หรือเป็นสัญญาณว่าอนาคตของ Apple ในตลาด AI จะซบเซาลง และนี่คือจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่าง บางคนอาจโต้แย้งว่า Apple ควรเน้นเรื่องความปลอดภัยมากกว่าความเร็ว ซึ่งอาจทำให้ Siri ช้ากว่าแต่ก็ปลอดภัยกว่าลองคิดดูสิครับถ้าต้อง เลือกระหว่างความรวดเร็วกับความปลอดภัย คุณจะเลือกอะไร แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยเพื่อให้การสนทนานี้ต่อเนื่อง และน่าสนใจยิ่งขึ้น ที่มา uftech https://uftech.com/some-apple-engineers-voice-concerns-about-the-performance-of-the-new-AI-power Siri in early biz of iOS 26-4/